สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับอ่ายินดีต้อนรับครับเข้าสู่ LINE เกมเศรษฐีครับอ่าหลังจากที่ห่างหายกันไปนานครับ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่ครับอ่า เพราะว่าช่วงนั้นครับติดภารกิจหลายอย่างครับ <laughs> อ่าก็เลยหยุดพักปีใหม่ไปสักพักหนึ่งเนาะอ่าวันนี้ครับก็กลับมาเป็นปกติแล้วนะครับอ่า สำหรับใครที่ครับ ติดตามอ่า รอรับชมครับอ่าคลิปใหม่ๆครับจากช่องของเราครับอ่า วันนี้เรากลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ อ่าลงคลิปเหมือนเดิมครับ วันนี้ครับเราก็จะนำการ์ดลิกะครับมา อ่าเล่นดูครับว่า อ่าจากที่ผมไปเล่นดูแล้วนะครับว่า การ์ดใบนี้มันเป็นได้ทั้ง ชิเอลทั้งทั้ง ชาละวันครับเพราะว่ามันมีจัดงานโอลิมปิกอยู่ในตัวครับแล้วก็มีวางจุด stop อยู่ในตัวด้วยครับเมื่อเราตก landmark หรือว่าสร้าง landmark ครับอ่าเพราะว่า การ์ดใบนี้ตามที่ผมไปเล่นมาแล้วครับก็โอเคอยู่นะ อ่าแต่ที่ผมจัดมาในในวันนี้ครับก็จะมีหมวกป้องกันครับเป็นยานอ่า ถุงมือไททันครับแล้วก็กับดัก spy ครับอ่าตามนี้เลยนะครับ ก็จะเล่นเป็นสายล้มละลายนะครับในวันนี้ อ่ะ ก่อนอื่นครับ อ่าอีเวนต์นี้ครับผมคงจะไม่ได้ทำครับอ่าก่อนอื่นครับผมเพราะว่าสองสามวันที่ผ่านมาครับผมไม่ได้มารีวิวคลิปอ่ารีวิวอีเวนต์นะครับอ่า ก็คืออีเวนต์ของชิเอลครับผมก็คงไม่ได้ทำครับเพราะว่ามันใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะครับอ่าหนึ่งแหละใช้เพชรค่อนข้างเยอะสอง การ์ดมัน ถ้าเปรียบเทียบแล้วอ่ามันมีจี้มีการ์ดอะไรต่างๆที่มาแก้ทางมันเยอะมากครับอ่ามัน อ่าพูดง่ายๆว่ามันไม่น่าตามหาครับอ่าสำหรับผมนะอ่าสำหรับผมความคิดผมว่ามันไม่น่าตามหาสำหรับการ์ดใบนี้อ่าผมก็เลย อ่าไม่ทำครับประกอบกับเพชรไม่มีด้วยครับ <laughs> โอเคเนาะอ่าเราก็ไปเล่นกันเลยครับ ผมจะเล่นในแผนที่อะไรดีนะเอา arena แล้วกันเนาะอ่า ด่านมาตรฐานเลยครับอ่า เป็นได้ทั้ง เป็นได้ทั้งชาละวันเป็นได้ทั้งชิเอลครับสำหรับการ์ดใบนี้ครับอ่าโหดอยู่นะผมว่า <laughs> พอพูดถึงก็มาปุ๊บทันทีเลยครับ ชาละวันครับ อ่า พูดปั๊บมาปุ๊บอ่าพูดปุ๊บมาปั๊บทันที ขอเอาอันนี้ก็แล้วกันเนาะอ่าสร้าง landmark รัวๆเลยเพราะว่าเรามีตกเมืองตัวเองแล้วก็ได้ค่าก่อสร้างคืนด้วยครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ เล่นด่านนี้ก็ได้ค่าก่อสร้างคืนเยอะพอสมควรเลยนะครับผมว่า ลงตัวนี้ครับอ่าแล้วก็เด้งครับดึงไม่ออกครับไม่เป็นไร ทอยสิบสองไปโอเค เด้งไหม ดึงไม่ออกเลย ติดคุกครับแบบนี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกเกาะหรือไม่ครับ ออกอยู่ครับ อ่า นึกว่าจะไม่ออกซะแล้ว อ่า เราจะมาตรงนี้ครับ อยู่ห่างๆเขาก่อนครับ อ่า มาตรงนี้ครับ ปึ๊บ อ่า สร้างแลนด์มาร์คด้วยครับ อืม มาตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ อ่า เขามีอะไรมาบ้างวะ ลืมส่องดูครับ อ่า ตามนี้เลย อ่า กันเกาะไว้ก็ได้ครับ อ่า ปึ๊บ อ่า โอเคครับ สำหรับการ์ดใบนี้ก็โอเคอยู่นะผมว่า อ่า เอาดักไว้ตรงนี้ครับ ปึ๊บ โอ้โห ทอยต่อรัวๆเลย ขอลงเมืองแพงๆไว้ก่อนครับ อ่า ตรงนี้ครับ ยังไงครับ ชาละวัน กล้ามาหรือไม่ครับ อ่า โอ้โห เขาข้ามมาว่ะ เขาข้ามมาว่ะ ฉลาด ฉลาดนะนี่ ผมน่าจะวางไว้ตรง อ่า จุดมอบรางวัลว่ะ ผม ผมก็ลืมเหมือนกันว่าเขาข้ามได้เหรอ เออว่ะ ลืมครับ โอ้โห กล้าทอยมาได้ไงวะ ไม่ออกด้วยครับ ขอเปอร์เซ็นต์นี้เลยครับ อ่า แต่มันไม่จะ อ่า มันจะไม่สลายโล่นะ เด้งไหม ดึง ไม่ออกเลย วางไว้ตรงนี้ ไงครับ ชาละวัน ทอยไปไหนเอ่ย โอ้โห ทอยห้าว่ะ ออกไหม ดึงไม่ออกครับ อ่า ของเขาก็ไม่ออกเหมือนกันครับ สิบสองอีกทีครับ อ่า ทอยได้อยู่นะ ทอยแม่นอยู่ ผมก็ลืมบอกเหมือนกันว่า อ่า โอ้โห ดักตัวเองว่ะ ไม่เป็นไรครับ ได้ดูดอยู่ ได้ดูดอยู่ อ่า จัดงานโอลิมปิกมาครับ ออกไหม ออกอยู่ อ่ะ เอาตรงนี้ก็แล้วกัน อ้าว ไม่ออกว่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า ติดตั้งตรงนี้ ดูดเข้ามาครับ โอเค ไม่มีตัดการ์ดว่ะ สิบสองครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ได้วางจุดสต็อปอยู่ อ่า ถ้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ออกนะ อ่า ออกอยู่ ออกอยู่ มา ยังไงก็ต้องโดนนะครับ แบบนี้ จัดงานแพงๆไปอีกครับ อ่า ก็ติดตั้งกับดักสปายครับ จับไปไหนรอดครับ แบบนี้ ยังไงครับยังไง ชาละวัน จะรอดหรือจะร่วงครับ
สิบสอง
โอ้โหโดนคูณสี่เข้าไปอีกหืม
ยอด
สุดยอดเลยว่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อ่ะ ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีครับสำหรับการ์ดใบนี้นะอ่าเราจะอ่าไปลองเล่นอีกสักหนึ่งตาไมโครเวอร์หมดหมดใช่ไหมยังไม่หมดนี่หว่า หรือว่าอะไรหมดวะทำไมมันเด้งออกเอง ก็คือผมลืมอ่าน skill อ่าการ์ดลิกะให้ดูครับเพราะว่า เริ่มต้น turn ของเราครับอ่าเราจะสามารถเลือกครับ item summon นะครับอ่า เลือกหนึ่งในสามครับอ่ามันจะมีให้เลือก สาม turn แรกครับอ่า แล้วก็เมื่อเริ่มเกมจะได้รับ Marble หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ใน turn แรกครับเมื่อเริ่ม turn แรกครับอ่ามันจะให้เราเลือกครับอ่าว่าเราจะ อ่า ว่าเราจะเอาอะไรดีครับระหว่างเมืองผุดครับอ่า ผมก็จำไม่ได้ว่ามันมีกี่ M บ้างครับอ่าเราก็ลองไปดูในเกมได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายในเกมก็แล้วกันเนาะสำหรับ เปอร์เซ็นต์ของ skill ครับ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าติดตั้งด่านตรวจครับติดตก landmark หรือว่า
มาดูกันว่าใครจะได้
ตก landmark หรือว่าสร้าง landmark ครับอ่าโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สร้างด่านตรวจครับอ่าเหมือนกับชิเอลเลยครับ อ่า เดี๋ยวนะครับอ่านี่ครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อมาถึงหรือว่าก่อสร้างอัปเกรด landmark อ่าโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งด่านตรวจในพื้นที่ที่เลือกครับก็เหมือนกับป้าย stop ของชิเอลเลยครับ โอ้โห มันมีอะไรมาบ้างวะ ไม่มีอะไรเลย ถ้ามีปัญญาก็จะน่ากลัวอยู่นะแต่ก็ประมาทไม่ได้อยู่นะมันมีอันนี้ตายยากอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่าไงครับ
สร้างแลนด์
อ่านี่ครับใน turn แรกครับมันจะให้เราเลือกครับอ่าระหว่าง สิบห้า เอ็ม สิบ เอ็ม หรือว่าฟรีครับถ้า สิบห้า เอ็ม มันจะ อ่าเป็นเมืองผุดครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมไม่แน่ใจ
สิบสอง
เมืองผุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับอ่า
กรุณาลงพื้นที่ที่จะย้าย
แล้วก็เด้งครับ ดึงอ่าโอเคครับอ่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกไหมเมื่อกี้ไม่ออก อ่าเอาวางนี่ไปก่อน
ตาฉันแล้ว
สิบสองอีกทีครับ
หก
ออกหกผุดไหมเมือง เออ วางไว้ตรงไหนวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเอาดีครับเอาดี
Double สิบสอง
เป็นยากอยู่นะตัวนี้ พอจ่ายด้วยโอ้โหวาร์ปมาด้วยวะ อ้าวหมวกไม่ออกโอ้โหดีนะมีกับดัก spy โอ้โหหมวก ชอบไม่ออกว่ะช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไปอย่ายึดก็ยึดไป อ่ายังไงต่อครับ มันเรียกไม่ได้ครับอ่ามันเรียกได้อ่าหนึ่งการทอยต่อหนึ่งครั้งนะครับมันเรียกได้แค่นี้
สาม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ตาฉันแล้ว
เมื่อกี้ผมเอากับดัก spy ไปวางไว้ที่เมืองตัวเองทำไมวะผมก็ลืม โอ้ <laughs> โหลายตาว่ะ ลายตาไม่เป็นไรครับ ไม่เบิ้ลว่ะ ทุกวันนี้ครับเบิ้ลสี่เบิ้ลยากมากครับเบิ้ลสี่ ไม่มีอะไรออกสักอย่างว่ะ เออเอาวางไว้นี่ก็แล้วกันเนาะ ตัวนี้มันอันตรายมันตายยากนะ มันทอยสองได้ไงวะไอหมวกกระจอกหมวกนี้ครับอ่ะ ที่หมวกผมทอยไม่ออกเลยครับโอ้โหหมวก ตอนอีเวนต์มันมาหมดไปตั้งหมื่นหนึ่งครับหมวก โอ้โหจะมาแพ้แบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โหโดนหลุมดำขังอีก น่ารำคาญชิบหายเลยไอตัวนี้บอกเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เจอทีไรหัวร้อนทุกที ดูดิมันเล่น เหมือนทอยคนเดียวทั้ง map ไอตัวนี้ โอ้โหมาดูตังอีกแล้วครับโอ้โห ไปดูตังเข้าไปดูเข้าไป อย่ายึดก็ยึดไปให้มันไป น่ารำคาญมากว่ะตัวนี้ อย่าให้กูหลุดไปได้นะอย่าให้กูหลุดไปได้นะตายเนี่ย อ่าตอนนี้เราเหลือกับดัก spy หนึ่งครั้งครับไม่รู้ว่ามันจะออกไหมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหดูดิครับทอยสิบสองออกสองครับ กับดัก spy ไม่ออก หืมอะไรจากขนาดนั้นว่าเกมวะ โอ้โหมันเกินไปอย่าบอกนะว่าตัดการ์ดสี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหเจ็ดสิบห้า ถอยห้าไปก่อนครับอ่า แล้วแล้วจะทอยไปไหนล่ะ โอ้โห โอ้ไป
กรุณาเลือก
ลงมั่วไว้ก่อนครับ ลงมั่วไว้ก่อนตรงนี้แหละ ยังไงต่อยังไงต่อ โอ้โหไม่มีอะไรออกสักอย่างครับ อ่าโอ้โหมาดูตังค์อีกแล้วไม่มีตังค์ให้ดูครับ แต่มันฉลาดครับอ่า ตัวนี้มันตายยากมากนะ
ตาฉันแล้ว
อืมอยากให้อยากให้มีตังค์นะจะบอกให้อยากให้มีตังค์นะถ้ามีตังค์เมื่อไหร่เรียบร้อยเลยนะตัวนี้
ตาฉันแล้ว
สิบเอ็ด โอ้โห
สิบสอง
อืมทอยสิบเอ็ดออกสิบสองโอ้โหไม่ออกกับดักสปายไม่ออก โอ้โหดูดิครับเกม
ชนะแล้วเชียว
เหมือนบังคับให้แพ้ว่ะตานี้ว่ะ อืม ไม่มีคำจะบรรยายจะพูดกับเกมนี้ครับอ่ะดูเอากันแล้วกันเนาะอ่ามาตาแรกหมวกก็ไม่ออกอ่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้โหเจอไอรินอีกหัวร้อนทั้งเกม ไปไอตัวนี้ให้มันให้มันวิ่งไปก่อนเลย นะไหนๆก็เปิดก่อนแล้ว
Double สี่
คือเจอแต่การ์ดหัวร้อนทั้งนั้นครับวันนี้นะ จริงมันไม่น่าแพ้นะเมื่อกี้ตามเมื่อกี้มันไม่มีแปลนยานไม่มีแปลนสร้างแลนอะไรเลยอะอ่ามันแค่ warp ตกแท่นพิเศษแล้วก็ warp ไปเมืองกับเมืองแล้วก็ อ่า ก็คือ skill ผมไม่ออกครับพูดง่ายๆว่า skill ไม่ออกก็คือจบเลยนะอ่าวางป้าย stop ก็ไม่ออกเมื่อกี้ หมวกก็ไม่ออกตาแรกป้าย stop ก็ไม่ออกอะไรก็ไม่ออกสักอย่างแพ้ยับครับบอกเลย นะเกมนี้เปอร์เซ็นต์เยอะๆไม่ออก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกครับ เกมนี้ ทีเปอร์เซ็นต์สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกแม่งโคตรดีเลยเกมนี้ไม่มีคำจะบรรยายกับเกมนี้นะนะ
ห้า
บางทีมันก็เกินไปนะบางที อ่าเราจัดไปเลยครับ สิบห้า เอ็ม เราไม่ต้องกลัวครับ ขอสร้าง ลายนี้แลนที่ลายนี้ไว้ก่อนครับกันโควิดครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย สร้างแลนด์มาร์ค
อ่า พอป้าย stop ออกหลุมดำไม่ออกครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนครับ
แล้ว
อ่าดูดิ โอ้โหทอยไม่ได้ดังใจเลย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อ่าเหมือนตาเมื่อกี้เลย ที่ทอยสิบสองออกสองครับดูดิอ่าไม่ออก เงียบ
Double สิบ
พอฝ่ายตรงข้ามครับ อ่า
สร้างแลนด์
ทอยออกแม่งโคตรดีเลย หมวก แพ้อ่ะแพ้อีกแล้ว อ่าออกทุกอย่างครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกดีมากครับ พอ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยกเว้นท่าบันทังกับดักสปายครับไม่ออกสองครั้งโอ้โห ไปอีกสักตาเนาะอ่า ไหนๆวันนี้ก็เอาให้ก็เอาให้มันเห็นเลยเนาะว่าเกม
ว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
เกมเซิร์ฟนี้มันเป็นยังไง ทุกวันนี้
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ก็คือมันก็น่าบ่นอยู่นะอ่า ไม่ใช่ว่าผมผมพูดมากนะมัน
สอง
มันเกินไปจริงๆนะบางทีเปอร์เซ็นต์เยอะๆมันไม่ออกบ่อยจริงๆว่ะ อย่างเช่นหมวกอ่า
double สอง
ใครดูไม่ทันย้อนย้อนไปดูอ่าย้อนไปดูอ่าสองตาสองเกมที่แล้วเลยอ่าเกมที่สองเลยย้อนไปดูเลย ที่ผมเจอกับ อ่าเลน่าชุดว่ายน้ำอ่ะย้อนไปดูเลย ถ้าถ้าใครดูไม่ทัน คลิปแรกของปีก็หัวร้อนซะแล้วครับวันนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> อืม
แล้ว
เอา สิบห้า เอ็ม ไปเลยครับ
Double สิบสอง
เป็นบ่อยจริงๆครับเป็นบ่อยมาก เจ็ดสิบ แปดสิบ ไม่ออก เก้าสิบ ไม่ออกครับ พอผมเล่นเฟย์ครับอ่าผมเล่นเฟย์เล่นชาละวัน
แล้ว
อ่าป้ายสต็อปไม่ออกอีกเล่นเฟย์ เล่นชาละวันครับ บางทีดูด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จัดโอลิมปิกไม่ออกครับบ่อยมากครับอ่าผมเคยเป็นครับ สองวันที่แล้วครับสามตาติดครับจัดโอลิมปิก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ามันก็เกินไปนะบางที อ้าวโอ้โหจะวางทำไมโอ้โหร้อน ตอนนี้ผมร้อนไปหมดแล้วครับตอนนี้นะ นึกว่าวางอ่าป้ายสต็อปเมื่อกี้
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลสองครับเบิ้ลสอง อ่าแล้วก็อ่าสมุดเชิญ อ่า item ครับ อันที่สองครับ turn ที่สองก็คือเลือก เปอร์เซ็นต์ดูดครับของ G คอครับอ่า
Double สอง
ก็คือดูดจัดโอลิมปิกครับอ่าออกอีกโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
มาตรงนี้ก็แล้วกัน
ที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
มันลุ้มขาวไปโผล่ตรงไหนวะโผล่ตรงนี้ใช่ไหมโอเค จัดเมืองนี้ให้แพงๆไป มีมุดหลุมไหมนี่ ไม่มีโอเคผ่าน อ่า ยังไงก็โดนครับแบบนี้ ดึงโอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าอ่า อันนี้อ่าติดตั้งด่านตรวจครับดูให้ดีนะกับดัก spy
เลือกพื้นที่ที่จะเปิด
ไม่มาไม่เป็นไร
พิธีมอบรางวัล
ร้อยหกสิบ เอ็ม ครับ ยังไงก็ต้องโดนแหละครับบอกเลย
เก้า
ดึงมามามาตรงนี้ ไม่มีตัดการ์ดว่ะที่ใด อ่าอันนี้เมื่อถึง turn ที่สามของเราครับอ่าเราก็จะเลือก อ่าลูกบาศก์ของไอแซคครับอันนี้มันจะอยู่กับเราไปจนจบเกมเลยนะครับอ่าทั้งสาม item นี้ครับที่เราเลือกมาครับ อ่าขอสิบนะครับอย่าออกสิบสองนะโอเค
สิบ
ดึงมาตอนนี้เกมอวยอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห มาเอาตรงนี้ก็แล้วกัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัลพิธีมอบรางวัล
อ่าคูณหกสิบสี่ครับคูณสี่เข้าไปอีกคูณแปดสิบโอ้โหจุกเลย อ่า เผื่อเขาถอยเบิ้ลสองมาครับ
Double สิบสอง
ยังไงก็ต้องกู้ครับคูณแปดสิบครับ
ยอด
ล้มไปเลยครับอ่า
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนัก
ก็โอเคเนาะสำหรับอ่าในการรีวิวนะครับในวันนี้ครับอ่า ก็คงเห็นครับประสิทธิภาพของการ์ด อ่าริกะแล้วนะครับก็คือความสามารถของมันครับก็คือมันมี อ่าในการเลือก item summon ครับอ่าใน turn ที่สองครับมันมีเลือกจัดโอลิมปิกครับอ่า ใน turn ที่สองครับสำหรับ turn turn แรกครับเป็นเมืองผุดครับอ่าเป็นเมืองผุด ก็จะมีให้เราเลือกด้วยครับอ่าซื้อด้วย marble ครับแล้วก็ อ่า turn ที่สามครับมันจะมีให้เราเลือก อ่าเป็น skill ของไอแซคครับอ่าคูณสี่ครับอ่า ประมาณนี้เนี่ยเนาะอ่า skill หลักของริกะก็คือมันจะมีป้าย stop อยู่ในตัวด้วยครับอ่าก็คือเมื่อเราตก landmark ของเราครับหรือว่าเราสร้างหรือเราอัปเกรด landmark ครับอ่ามันจะสร้างจุด stop ให้เราครับเราสามารถเลือกวางที่ไหนก็ได้ภายในแผนที่นะครับอ่า ซึ่งถ้าเราใส่ หลุมดำถุงมืออันนี้เข้าไปครับอ่านี่ถุงมือธานอสเข้าไปครับถุงมือไททันครับ แน่นอนล่ะเราวางหลุมดำไว้วางจุด stop ไว้ครับอ่า เหมือนมีชิเอล อ่ากับชาละวันครับรวมอยู่ในตัวนี้ครับอ่า แต่ถ้าใครอยากให้อ่าเล่นตัวนี้ครับเหมือนกับชิเอลเลยครับอ่าก็ เอาเป็นยานออกก็ได้ฮะเอาเขาเรียกอะไรเอาสูตร สูตรเจ้าของที่ดินใช่ไหมอ่าผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะอ่าเอาสูตรที่ว่าเราเบิ้ลไปตก พื้นที่ว่างพื้นที่ของเราครับที่ยังไม่ใช่ landmark ครับอ่ามันจะสร้าง landmark ให้เราครับอ่าแต่สูตรอันนั้นมาก็ได้ครับถ้าใคร ถ้าใครอยากเล่นแบบอ่าสไตล์แบบชีเอ็นนะครับอ่า แต่แต่ถ้าใครอยาก อ่ารวม skill ทั้งชีเอ็นครับมีป้าย stop หรือว่ามีจัดโอลิมปิกอยู่ในตัวครับอ่าเหมือนชลวันครับ ก็เล่นเซตแบบผมนะครับอ่าโหดเหมือนกันเนาะอ่าสำหรับการใบนี้ ก็คลิปนี้ก็ต้องขออภัยด้วยครับสำหรับอ่าคลิปที่หัวร้อนทำสำหรับเกมที่สองเนาะอ่าก็คงไม่ว่ากันเนาะ ก็คือบางทีมันก็ มันก็น่าบ่นอยู่นะอ่าบางบางทีเปอร์เซ็นต์เยอะๆไม่ออกเปอร์เซ็นต์น้อยๆออกดีครับเกมนี้อ่าจะไม่ขึ้นใจครับอ่า สองเปอร์เซ็นต์ยิ่งออกดีครับบอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกแน่นอนครับบอกเลยอ่าเกมนี้ มันเป็นธรรมดากับเกมนี้อยู่แล้วหมวกป้องกันเห็นไหมอ่าใครดูไม่ทันย้อนไปดูเกมที่สองได้เลยหมวกป้องกันไม่ออกกับดัก spy ไม่ออกป้าย stop ไม่ออกจบทีนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชื่นชอบยังไงครับอ่าขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Mangda Channel TV กันด้วยนะครับเป็นช่องที่ รีวิวเกมเศรษฐีครับบางวันก็อาจจะมีเกมอื่นๆครับอ่าแทรกมาด้วยครับอ่า เร็วๆนี้แน่นอนครับอาจจะมีเกมอื่นๆครับเข้ามาลงคลิปในช่องนี้ครับก็รอติดตามกันด้วยครับอ่าเพราะว่าเกมนี้ ก็อย่างว่าแหละเนาะ <laughs> โอเค ขอให้ทุกๆคนครับมีความสุขกับเทศกาลอ่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปีใหม่อยู่เนาะอ่าขอให้มีความสุขในเทศกาลปีใหม่ครับอ่า Happy New Year ครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับอ่าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับขอให้มีความสุข ตลอดไปนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ อ่าไปแล้วสวัสดีครับ